อยู่นี่บ่ซะนี่
ก็สวัสดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนวันนี้ก็มาพ้อน้องไอเดียกับตู้สิทธิ์ปันสุขอีกแล้ว
โอเคพี่น้องเดี๋ยวสีพามาเบิ่งบ่อเก้าเอาบ่อเก้าสบายดีเด้อ
สบายดีสบายดี
อ่ามาแต่เช้าคุณบ่นี่
โดย
อืมบ่อเก้าครับ มันบ่แข็งพดบ่นี่บ่เก้า
พอดีมาสิ
พอดีบ่
โดย
อืมเปียกหลายมันเละเนาะ
โดย
ชื่อเบื้องเบื้องนั่นต้องเคาะออกอีกบ่กะเบื้องหัวมันอ่า ออกโพดเนาะ อ่าบอกเก้าครั้งแรกเลยที่ก่อนพี่น้อง โอ้ยตายตาย กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เบ้อสุขุสู่คนเด้อพี่น้องไอ้เนาะ โดยบ่ว่าจะเป็นพี่น้องอยู่ฝั่งไทย ฝั่งลาวและก็ต่างประเทศพี่น้องไอ้เนาะ ก็ยินดีต้อนรับมา ทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องตู้สิทธิ์ปันสุขอีกแล้วพี่น้องไอ้เนาะ โดยพี่น้องมื้อนี้ตู้สิทธิ์ก็ได้มา บ้านน้องไอเดีย พี่น้องไอ้เนาะก็สิมาติดตามเบิ่งว่าเฮือนน้องไอเดียเฮ็ดฮอดขั้นใดแล้วพี่น้องไอ้เนาะเดี๋ยวตู้สิทธิ์สิพาเข้าไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องไอ้ว่า ฮอดใส่ฮอดขันใด แต่สิถามน้องไอเดียว่าเพิ่นดีใจหรือบ่เพิ่นสิได้เฮือนใหม่นี่พี่น้องไอ้เนาะจักเพิ่นอยู่ไสเดี๋ยวนี้กะหาเพิ่นก็ยังบ่เห็นซ้ำพี่น้องเอ้ย อ่ะ โอเคพี่น้องเนาะเดี๋ยวเราสิเข้าไปเบิ่ง ติดตามน้ำกันหั่นแหละพี่น้องเอ้ย เนาะอัปเดตให้เบิ่งอยู่แต่ละมื้อตอนเช้าพี่น้องเอ้ย อ่าโอเคพี่น้องไปไปไป เนาะมื้อนี้ก็ได้ซื้อซาลาเปามาฝากเพิ่นคือเก่าพี่น้องเอ้ย อ่าโอเค น้องไอเดียก็จักอยู่ทางใดพี่น้องเอ้ย หาเอิ้นหาก็เมื่อยหาเลย หาก็บ่เห็นจักอยู่เชีย เอ้าอยู่นี่บ่ซะนี่
ก็สวัสดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนวันนี้ก็มาพ้อน้องไอเดียกับตู้สิทธิ์ปันสุขอีกแล้ว
เฮือนฮอดใส่แล้วเฮือนน่ะ
จักเลย
อ่า
ไปเบิ่งปะ
<laughs> ไปเบิ่งบ่
เด้อ
อ่า รถจะได้จะสิจอดใช้รถจะน่ะ
จอดอยู่ไหนพวก
นี่จอดนี่จอดอยู่ห่มนี่ก็ได้นี่ ดีใจไหมคะ
มีใจค่ะ
อืม
ไป
อะไรพี่น้องไปเอาซาลาเปาก่อนไปเอาซาลาเปาก่อนลูก
กงไพ่เนี่ยกงไอ้นุ่น
เอาแม่เอาแม่ซาลาเปานี่ เอาเอาเอาไม้มาบัดนี้ เอาไม้มา พี่น้อง โอเคพี่น้องเลย อ่ะสบายดีเด้อสลิน
สวัสดี
อ่ามานั่งให้กำลังใจเบาก้าวบ่นี่
แม่น <laughs> นั่งเล่นเนาะลูก
อื ม อ่าเพิ่นมาให้
สวัสดี
กำลังใจอัน พอเพิ่นอ่าแฟนเพิ่นแต่เช้าผู้แรกนี่เนาะ อืม
สวัสดีเนาะสวัสดีบ่ซิลูก
อ่าพากันอยู่หลายคนแท้นี่เบิ่งเบิ่ง อืม เอาขนมมาฝากเด็กๆพี่น้องเลย อ่า เด็กน้อยก็หลายครับ น้องบรรดาน้องของนางไอเดีย อ่ะปั่นกันเด้อปั่นทั้งนั้นนำเด้อ อ่าปั่นกันกิน อืมสบายดีเด้อช่างแก้ว
โดยโดยสบายดี
เออหน้าหน้าที่ยังเจ้านี่
นั่งอยู่ห่ม
หน้าที่นั่งโยม อืมหน้าที่งอเล็กเนาะ
อยู่ห่มเฮ็ดนี่ละ สู้แดดบ่ได้ละ
อืม ฮะ
สู้แดดบ่ได้ละ
สูแดดบ่ได้บ่ตะกี้ทำอิดคือเห็นนั่งเฮ็ดอยู่แดดผู้เนาะ
ฮ้อนฮ้อน
อืมนอนใช้เมื่อคืนนี่
นอนเฮือนเพิ่นเด้
ซิมมา
โอ้ไปนอนนอนเฮือนบ่ก้าวบ่ อืมเอาปั่นกันปั่นกัน
เอ้ย
ทุเอาแน่ทุเอาแน่เวลาเอานะทุเอา อ่า
ถูกแล้วถูกเธอเดียวแล้วก็เอาไปปั่นเอ้ย
ปั่นกันเด้อ
กินเด้อ
อ่า นี่ได้บ่กินบ่นี่
นะ
ฮะ
กินเลยลูกอยากก็กินแล้วนี่ อ่ะฮะ อิ่มแล้ว
คือสิกินขนมมาหลายเลยเนาะ
กินขนมมาตลอด อิ่มก็เอาไว้บัดอยาก
จะน้อยพี่น้องเอ้ยจะน้อยสิพาเข้าไปเบิ่ง ทางในผู้เพิ่นก่ออยู่ อ่ะเดี๋ยวเบิ่งช่างแก้วก่อน ยังแล้วหรือบ่บาดนี่ หาหาแนวมานั่ง หมดได้ฮะ โอเคพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่ง ทางในแผนกก่อบัดนี้ โอเคพี่น้องเดี๋ยวสิพามาเบิ่งบ่อเก้าเอาบ่อเก้าสบายดีเด้อ
สบายดีสบายดี
อ่ามาแต่เช้าคุณบ่นี่
โดย
อืมบ่อเก้ากับ แผนกลำเลียงพี่น้องเอ้ย เจ้ากับก่อน้ำอยู่บ่
ว่าสิฮัดต่ออยู่บ่ซิ
เอ้าเจ้าก่อบ่ได้เป็นบ่เนี่ย
โดย
อืมบ่อเก้าเพิ่นก่อบ่เป็นพี่น้องเอ้ย เพิ่นเป็นอ่า แผนกลำเลียงพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวพามาเบิ่งทางนี้พี่น้องเนาะ อ่า สบายดีเด้อ
สบายดี
อืมอันนี้แผนกตัดเหล็กบ่นี่ อืม ตัดแล้วเอาไปให้ทางอัน ทางแก้วงอน่ะบ่
แม่น
อืม
ปอกเฮ็ดหยังแหละเทคานนี่แหละ
อืม เทเขาเอิ้นเทคานยังอีกบัดนี้ทางเทิง
ทับ
ฮะ
เทคานทับรางไว้
เทคานทับราง อืม
อย่าให้มันแน่นเลย
โอ้ เอาเอาพี่น้องเลย นี่แผนกก่อบาดนี่ อ่า อืมสบายดีเด้อ
โดยสบายดี
อืมชื่อหยังอันนี้
ชื่อน้องถือทอง
น้องถือทอง
โดย
น้องถ้วยทองบ่
โดย
อืมแผนกก่อบ่เจ้าน่ะ
โดย
อืม
คืออยู่บ่บอกกับ
อ่าน้องถ้วยทองเป็นอ่าแผนกก่อพี่น้องเอ้ย อ่า
แต่เบิ่งได้นี่เพิ่นเจ้ากองเพิ่นนั่งเบิ่งอยู่ได้นี่ทางหลังนี่ ยันว่าเก้าเฮ็ดบ่งามว่ะเพิ่นนะ
โอ้ก่ออัน ก่อสองอันซ้อนกันเลยบ่
โดยก่อแล้วก็สิเทคานทับเลย
อืม อืมแต่ ก่อจนชุดเทิงบ่อันสองอันนี่หรือว่าเฉพาะตัวตัวลุ่ม
บ่เฉพาะตัวลุ่มเนี่ย
อืม เฉพาะตัวลุ่มซื่อๆพี่น้องเอ้ย
ก่อเฉพาะเลยเฉพาะตัวลุ่ม
อ่า
เดี๋ยวเราก็สิเทคานแล้วก็เริ่มก่อ
เฮ็ดไป
อืม เฉพาะอันเฮาห้องอันตีนมันเนาะห้องคานมันเนาะ อืม มือมือวานนี่ยังบ่ได้เห็นพักกันเฮ็ดเช้านี่บ่อันนี้
โดย
อืมไวอีหลีเนาะพี่น้องเอ้ย เพิ่นหากเฮ็ดเช้านี้ได้นี่ อืม
เรียนแห่ลูก
บ่พอดีเฮ็ดได้บัดนี้เคาะออก อ่า กำลังเริ่มเป็นรูปเป็นร่าง อ่า
กินน้ำบ่บ่บ่ต้องกินบ่เอ็มร้อย
เดี๋ยวพาไปเบิ่งบ่าวเก้าก่อนพี่น้อง อ่ากับน้องไอเดียเพิ่น อืม ช่องน้าบ่าวหลานเป็นเฮ็ดจังเด้อันนี้
ฮัดก็บ่ซิด
น้องไอเดียลูกแน่มาลูก อืม ยังหากเขียนก็บ่อันนี้
แม่นแม่น
เป็นอยู่บ่ บ่เป็นก็เฮียนเลยเนาะคันบ่เป็นบ่เฮียนนั่นเฮงกระเต็กแล้วพี่น้องเอ้ย
เป็นปานใดแล้ว โดย
อ่า เป็นแต่แผนกลำเลียงหลายก็เมื่อยเด้เนาะ
เออ
อืมบ้านน้องไอเดียกันแบบเริ่มเป็นรูปเป็นร่างเด้เนาะพี่น้องเนาะ อืม
ยังสิเทอีกว่า
อืม
เพราะว่าถ้าบ่คุยก็บ่ฮู้เรื่องกัน
บ่ บ่ก้าว
โดย
อันนี้น่ะคือเฮาก่อแหละเฮาเทคานได้อันก่อเอาดินเข้าบ่ตัวนี้นะ
แม่นแม่นแม่น
อืม
ก็คือก่อคานแอวนี่บ่ซิ
แบบว่าเฮาต้องยกขึ้นสูงเนาะ
โดย
อืมพี่น้องเอ้ย อ่า เป็นได้กินข้าวเช้าหรือบ่มื้อนี้
กินแล้วบ่ซิ
อืมพากันได้หยังกิน
ปิ้งไก่
โอ้
มี เอฟ ซี ถามว่าคือบ่เห็นใส่เล็กเนาะ
กินแนวแซ่บเนาะ กินปิ้งไก่
โดย
อันนี้นี่คือเทอันนี้แล้วแล้วก็ ต่อเลยบ่เฮ็ดต่อเลยแห้งแล้วก็เฮ็ดต่อเลย
แม่นแม่น
อ่าที่แรกบ่ก้าวคือสิเข้าใจผิดเนาะ
โดย
<laughs> ที่แรกว่าโจ๊ะบ่บ่ก้าวว่าโจ๊ะก่อนนะ อ่านให้เฮ็ดไว้ให้ดีเลยเนาะให้แล้วไว้
โดย
อ่า
แต่ละคนเฮ็ดก็บ่คือกันบ่ซิ
อืม อัน อุปกรณ์มันยังครบไปแล้ว
โดยแม่นแล้ว
อืม
ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องถ้าถ่ายคลิปเฮาบ่เว้าบ่คุยมันก็สิบ่ฮู้เรื่อง
อุปกรณ์อีหยังก็ครบไปแล้วบอกกล่าวว่าพี่น้องเอ้ย
แม่น
อ่า
แต่มาเฮาถ่ายนี่สิมันก็
ใช่บ่ปากบ่ตีมันก็บ่คือ
เด้อ
เป็นไงมีกำลังใจเฮ็ดอยู่บ่
มีอยู่
อ่าได้ได้รางวัลได้วานนี่พี่น้องเอ้ย
โดย
อืม ได้รางวัลจากอ่าพี่น้องฝั่งไทยเพิ่นผู้แหละ
โดย
เพิ่นก็บ่ออกชื่อบ่ออกนามบ่ให้เบิ่งฮอดฮู้ ข่อยก็อยากเห็นข่อยก็ยังบ่ได้เห็นบอกกล่าว
โดย
ถามเพิ่นว่าให้เบิ่งรูปได้อยู่บ่ว่านะ ขอบ่บ่เอารูปให้เบิ่งแล้วก็บ่บอกชื่อเด้อว่าเพิ่นน่ะมีแต่ว่าให้เบาก้าวโลดว่า อืม บัดเรื่องกระบะรถเฮาได้ซะบัดก่อเฮือนแล้วพุ่นบ่
โดยแม่นแล้ว
อืมบัดเฮือนบัดเฮือนน้องไอเดียแล้วพุ่นเนาะ
โดย
กระบะรถเพิ่นอันตรายเด้อพี่น้อง
อ้าวเฮ็ดผิดบาดนี้เนาะ
แบบใด ผิดพลาดเลย
ลืมลืมลืม
อ่าบอกกล้าเฮ็ดครั้งแรกเฮ็ดเฮ็ดทั่วๆอยู่พี่น้องเฮ้ย <laughs> ผิดพลาดแล้วเพิ่นนะ อืม ลืมห้องบ่อ่าน <laughs> เพิ่นใจได้ทั้งหัวแล้วเพิ่นก็
แม่นแล้ว
นั่นเลยเนาะอันนี้
โดย
เออ
ยัง อ้าวได้ไหมก็ไผตรงไม้แล้วจังซั่นไผเก่าอยู่เปลี่ยนกันมันยังบ่แห้ง
มันบ่แข็งโพดบ่อันนี้บอกว่า
พอดีว่าสิ
พอดีบ่
โดย
อืมเปียกหลายเพิ่นมันเละเนาะ
โดย
แม่น ยังแต่อันท่านได้ตาม ตามกินเองเด้อเจ้ามาบ่ทันค่อย
ชื่อเบื้องเบื้องนั่นต้องเคาะออกอีกบ่กะเบื้องหัวมันพู้นอ่า
ทางน้องล่าก็กินเพื่อว่าชีเด้อค่ะ
ออกโพดเนาะ อ่าบอกเก้าครั้งแรกเลยที่ก่อนพี่น้อง โอ้ยตายตาย มันออกโพดได้บอกเก้าไอ้
ออก
บอก อืมเห็นบ่นี่ อะไร
ติดเส้นเนาะ
อะไร อ่าอ่าโอเคโอเคโอเคใช่ไหม ให้แล้วบัตรนี่ ทุกอย่างต้องมีครั้งแรก เสมอพี่น้องเลย
โดย
บ่มีดอกเฮ็ดเทื่อเดียวแล้วเป็นเลยนี่บ่มีแต่ละคนเกิดมานี่บ่มี แต่เด็กน้อยก็ยังเกิดมาก็ยังเฮียนย่างก่อนเนาะจังย่างเป็นก็ได้ ขับรถก็ต้องเฮียนก่อนเนาะ
โดย
จังเป็นขับรถก็อันนี้ก็คือกัน แปลว่าเพิ่นนั่นแหละเพิ่นก็ดึงขึ้นสิบ่บ่ก็ดึงขึ้นเบิ่ง
แม่นแม่น
คันว่ามันอันนั้นก็แสดงว่ามันบ่ได้อันนี้คือสิได้อยู่เนาะ
โดย
มันสิคันว่าเฮาบ่นั่นออกมันสิเง่งออกแล้วนี่ได้ <laughs> บัดก็คือเทิงรถเงี่ยงออกจากเชาแล้วดู อืมอันอันห้องตีนเทพื้นนี่เฮาก็สองก้อนเนาะอันนี้เนาะ
แม่นแม่นแม่น
อ่า
ว่าเฮ็ดครั้งแรกนี่มันก็ยากแน่
อ่าค่อยค่อยเป็นค่อยไปเนาะค่อยเป็นค่อยไป อืม ได้หรือบ่น้ำมือได้เจาะ
ยังยัง
อืม
น่าสิแล้วเฮือนนี่แหละ
อืม ให้แล้วเฮือนพุ่นก่อนให้แล้วเฮือนนี่ก่อนบ่
โดยโดย
อืมอาอดเอาก่อนก็ได้เนาะ
โดย
อันทางทางอันช่างแก้วเพิ่นนอนเฮือนเจ้าบ่คืนนี่
แม่นแม่น
เอาฮะ ปัดคันสิเฮ็ดตูบอยู่นี่ก็จักสิเฮ็ดก็ขึ้นอยู่ไสเนาะ
โดย
เฮือนบ่ก้าวก็กว้างอยู่พี่น้องเอ้ยนอนทางนอกอะไรเนาะ
แม่น
อ่า ทางนอกก็ได้อยู่ทางนอกก็ เจาะเจาะเจาะไม้เลยบ่หรือแปลง
แปลงเจาะน่าสิเจาะใหม่ล่ะ แปลงบ่ได้ดอก
อืม เนาะ
โดย
บ่ได้แล้วบอกกล่าวว่ามันตัวมันถล่มลงเลยเนาะ
แม่น
อืม สิพาเบิ่งความอ่าขยันของบ่ก้าวพี่น้องเอ้ยเฮ็ดบ่เป็นก็อยากเฮียนเพิ่นว่า อ่า เอาเฮ็ดไปเฮ็ดก่อสร้างแต่ละเทื่อนี่บ่ได้เคยก่อจักเทื่อ
บ่บ่เคยมีแต่เป็นกรรมกร
เอามีแต่ย่อเครื่องให้หมู่
แม่น
อืม เบื้องนี้คืออยาก คืออยากเงียงลงมาเบื้องนั้นคือสวดขึ้นบ่ก้าว <laughs> ใส่ปูนเบื้องน้อยเบื้องหลายแน่นี่เบื้องพุ่นบัดหลายเบื้องนี้บัดใส่น้อยนี่
โอ้
เนี่ยมันเงียงลงในนี้ ฮะให้บ่ก้าวเพิ่นเฮ็ดพี่น้อง อืม
โอ้ย
หืมอ้อยแล้วบาดนี้ อ้อยหยังเด้บาดนี้เนาะ อ่า หากเห็นมาก้าวเพิ่นใส่หมวก อย่างเอ้ยแต่เก่าเพิ่นบ่ได้ย้านแดดนี่ <laughs> เพิ่นลุยอย่างเดียวแต่เก่านี่แดดนี่บ่ได้ย้าน เริ่มเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วพี่น้องเอ้ย อ่า
ต้องให้น้องทองมาเบิ่งซะก่อน
อ่าเอิ้นเอิ้นตัวช่วยมา อ่า พี่น้องเอ้ยเป็นรูปเป็นร่างเลย
สบายดี ยัง ยังบ่ได้ เออ
อ่ะ น้องคนนี้เพิ่นเฮ็ดหยังเด้เพิ่นเน่งบ่นี่ อ่า เน่งเพียกคานน่ะบ่ อืม
เดี๋ยวมาเบิ่งให้อ้ายหน่อยเด้อทางพี่เป็นจั่งใด
ผู้ที่บ่น้องถ้วยทอง
อ่า
เห็นบ่
แม่นแม่น
อ่ามาเบิ่งให้ไอ้ก้าวเจ้าหน่อยเด้อ <laughs> เป็นเห็นอะไรอันนี้ เพิ่นขอตัวช่วยแล้วบ่กล้าบัดนี้ อ่า นี่นี่ช่างใหญ่เด้นี่นะกันเนาะ
อืม
อ่าเอาเบิ่งได้บ่ ผ่านบ่ เป็นไดบ่ก้าวเฮ็ดผ่านบ่
ผ่านอยู่ มันเป็นน้ำบล็อกตัวตรงนี้
อืมมันเป็นน้ำบล็อกบ่ก้าวเอ้ย มันเป็นน้ำบล็อกน้อยบล็อกใหญ่บ่ โอ้ยฝีมือได้อยู่บ่ก้าวมันเป็นน้ำบล็อก ทั้งลุ่มมันเป็นบล็อกน้อยนี่ มันบอก ทั้งเทิงนี่บล็อกใหญ่บ่
บ่เข้ากันเนาะ
เออบล็อกเบื้องเอาบล็อกตัวนั้นผัดต่อเนาะน้องเนาะมันเลยบ่ซ้ำกันเนาะ อ่า อ่าเอาปูนลวดให้มันเพียงเอา อ่า อ่า ผ่านพี่น้องเลย บอกว่าสอบผ่านแล้ว แต่สีชาแน่นอนนึง อ่า โอ้น้องเพิ่นก็ลำเลียงปูนมาอีกเลยพี่น้อง อืมเอาเอาไปก่อเอง <laughs> เดี๋ยวว่าหิวไม่บอกข้าวพี่น้องเลยน้องเอาไปก่อเองคือกันทางนั้นก็ได้ อ่า
มีแต่บ่เก้าและสิหิวให้เพิ่น
อืม เห็นแต่บอกข้าวว่าเป็นคนหิวมา
แม่นแม่น
อืม
ก็หากะหัดเฮ็ดเด้บ่ซิด
บ่เป็นอย่างเนาะ
เลย
โอ้มื้อนี้ฮ้อนเนาะบอกเก้ามื้อนี้ก็เนาะ
เลย
ฝนยังบ่ตกอยู่พี่น้องเอ้ย หมดชื่อได้หาบอกเก้า มันบ่ชื่อได้นี่ ดิ เบิ่งน้ำเพิ่นล้นพุ่นเนาะ ห่วยก้อนเดียวยังบ่ไปฮอดใส่อยู่บ่ก้าว <laughs> สีและสีมือใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะ อืม
ก้อนบล็อกมันก็ก้อนน้อยก็ยังสังเกตยากบ่ซิ
อืม บล็อกคือว่ามีบล็อกอัน เหลือจากเฮ็ดของน้ำน้ำบ่บ่ก้าว
แม่นแม่นบ่ซิแม่นแล้ว
อืม
ปูนมันรักษาปูนก็
อ่า มาติดตามเบิ่งน้องมีเห็ดต่อพี่น้องเอ้ย โอ้แดดอะไรเนาะศพมือกับบ่มีบ่นี่ ไม่ยังก่อนเนาะ
ว่าแดดร้อน
อืม คันบ่มีกรุ๊ปนี่แห้งเต็กเนาะ
โดย
อ่า
แฮ่งร้อนเลย
แห้งฮ้อนพี่น้องเอ้ยคันบ่ได้ใส่กรุ๊ปนี่ใส่แน่แต่มีกรุ๊ปนี่ คู่หนึ่งนี่ก็สิได้ประมาณ แตะก้อนน้องสามบ่หรือสี่สี่บ่
ประมาณสี่ก้อน
ประมาณสี่ก้อนพี่น้องไอ้คู่นี่ สิได้อยู่ประมาณสี่ก้อนนี่เรียนมานี่ อืม
ระวังฟันแล้วแบบนี้เด้อ
โอเคพี่น้อง พามาเบิ่งทางที่บัน โอเคเรียบร้อยพี่น้องเลยเนาะ อ่า คลิปนี้ก็สิประมาณนี้พี่น้องเลยเนาะ อ่าทาง ผู้สิทธิ์จะได้สิได้ขอตัว อำลาพาจาก พ่อแม่พี่น้องไปพี่น้องเลยเนาะ อ่า ขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบอร์สุขุสุคนพี่น้องเลยเนาะ จงมีสุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าสู่ได้ความไข้อย่าสู่มี จงมีแต่ความสุขกายสบายใจพี่น้องเลย อ่าเมื่อนี้ก็พามาอัปเดต อ่าเฮือนน้องไอเดียพี่น้องเนาะ นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเบ้อสุขุสู่คนพี่น้องเลยเนาะ อ่าโดย ก็ฝากพ่อพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ตู้ชิปนะเด้อพี่น้องเลยเนาะ โดยพี่น้องเอ้ย อ่าสุดท้ายนี้ตู้ชิปก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องสบายดี